สวัสดีครับอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติติดตาม รับชมคลิปวิดีโอของทีมงานนกเขาใหญ่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาคุยกันเรื่อง การเพิ่มมูลค่า นกเขาใหญ่นะครับที่เราเลี้ยง ไว้ในค่าย ว่า จะมีแนวทางไหน ที่เราจะ ร่วมกัน พัฒนาวงการนกเขาใหญ่ ให้นกที่เราเลี้ยงในค่าย มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ยิ่งกว่าเดิมนะครับผม ในวงการอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น วงการนก สวยงาม หรือว่าวงการไก่ชน วัวงามควายงามนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีการ เพิ่มขึ้นของ มูลค่านะครับผม ของสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวด้วยนะครับทุกวันนี้ก็เริ่มมีการ เลี้ยง ในเชิงพาณิชย์ กันมากขึ้น ส่วนในวงการนกเขาใหญ่ ของเรานะครับผม เท่าที่ ไปพบเจอมา แล้วก็สัมผัสกับ อาจารย์หลายๆท่านนะครับผม เราก็จะมอง เห็นว่า วิวัฒนาการ ด้านมูลค่า ของ นกเขาใหญ่ ก็ค่อยๆปรับตัว สูงขึ้น เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ ไม่ได้แบบก้าวกระโดดเหมือน วงการอื่น มากนัก ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ปรึกษาหารือกับอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม ในวงการว่าเรามี แนวทาง อย่างไร ที่จะช่วยกัน ผลักดันพัฒนาวงการนกเขาใหญ่ ให้มันมีมูลค่าที่สูงขึ้นมากขึ้น พอที่จะเป็น รายได้ เสริมอีกส่วนหนึ่งของ อาจารย์ วัยเก๋านะครับผมหลายๆท่านที่ เลี้ยงนกเขาใหญ่ อยู่นะครับผมพอมี เวลา ว่าง จากภารกิจ นะครับ ก็ จะออก แสวงหา นก ดีๆนะครับเข้าค่าย เพื่อจะ นำมาเลี้ยงพัฒนาให้เป็นนกต่อแล้วก็เพิ่มมูลค่า ของนก กันต่อไปนะครับ ส่วนแนวทางนะครับผม ผมได้ลอง วิเคราะห์แล้วก็ได้ลองเรียนรู้ ว่า ถ้าทำในลักษณะนี้ เพื่อเพิ่ม จุดขาย ให้กับ นกในค่ายของเรา ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทาง ที่จะพอ ช่วยให้ นกเขาใหญ่ ของเรานะครับผมมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นได้ อย่างนกตัวนี้นะครับผมนี่ ผมก็ลอง นำนก ในสายพะเนียด นะครับผม เป็นนกต่อ ในสายพะเนียด ผมก็ลองเอามาผูก เพื่อฝึกให้เขา สามารถต่อเป็นนกต่อดินได้ นะครับ เราลอง ทำให้นก หนึ่งตัว สามารถที่จะ นำไปต่อได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งต่อพะเนียด แล้วก็ต่อดิน หรือแม้กระทั่ง ต่อกิ่งนะครับผมติดกาว ในนกตัวเดียวถ้า สามารถที่จะเล่นได้ ทุกสาย ผมมองว่าก็คงเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับผม ที่จะช่วย ให้ นกเขาใหญ่ของเรานะครับ มีจุดแข็งจุดขายเพิ่มขึ้น กว่าตัวอื่นนะครับ ถ้า หลายๆท่านนะครับที่ถามว่า นกสายพะเนียด ถ้าเราเอามาฝึก ในรูปแบบที่ผมกำลังลองฝึก แล้วมันจะสามารถไปเล่นในสาย อื่นได้ไหม เท่าที่ผมลองนะครับนี่อย่างตัวนี้ เท่าที่ผมลอง เขาก็สามารถฝึกได้นะครับเอาเข้าพะเนียดก็ขัน เอาลงดินก็ขัน เอาใส่ กระโจมมันก็ขัน แล้วตอนนี้กำลังฝึกต่อกิ่งนะครับผม อ่า ก็ ใส่ต่อกิ่งยังไม่ขันนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะขันนะครับ เพราะ มันก็นิ่งไม่ ไม่ได้บิน นะครับยังจับต้นไม้ได้ ผมว่ามัน มันน่าจะฝึกได้นะครับน่าจะฝึกให้เป็นรูปแบบ การมีนก ต่อหนึ่งตัวแล้วก็สามารถ ที่จะนำมาฝึก ให้มัน เล่นได้หลากหลายรูปแบบการต่อ เพราะยังไงเราเลี้ยงนกเขา ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่เลี้ยงแบบ สวยงามในสายมงคล ก็จะออกมาสายต่อ นะครับผม สายออกต่อ ก็ ก็จะเป็น อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ลอง นำเขา ฝึกในส่วนที่มัน แตกต่างจากรูปแบบเดิมๆผมว่ามันฝึกได้นะครับเพียงแต่ เรามีเวลาที่จะฝึกแล้วก็ ดูแลเอาใจใส่นะครับลองทำให้มัน มี ความแตกต่าง ขึ้นจากเดิมๆที่เราเลี้ยงนะครับผม เพราะว่าทุกวันนี้การต่อก็ค่อนข้างจะ ต่อยากขึ้นทุกวันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า มันเกิดจาก ปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ทำให้การต่อนก เขาทุกวันนี้เริ่มต่อยากขึ้นทุกวันนะครับมีปัจจัยอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าผม จะมา แชร์ประสบการณ์เล่า สู่กันฟังนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คุยกันในเรื่อง ของการเพิ่มมูลค่านกเขาใหญ่นะครับผม ดังที่ผมเล่ามาก็คือลอง เปลี่ยนวิธีการนะครับ เราเล่นอยู่สายเดียวอย่างสายพะเนียด นกตัวนั้นเก่งในสายพะเนียด ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นเฉพาะสายพะเนียดได้ เราลอง จับเขามาฝึก เป็นนกต่อดิน นกต่อกิ่งดู นะครับ สมมติว่า มีคนมาขอซื้อ นะครับนกตัวนี้ที่เรา เลี้ยงในสายพะเนียด แล้วเราบอกว่ามันสามารถ เล่นได้ทุกสายในนกตัวเดียวกัน ผมว่ามูลค่าของนกตัวนี้ก็น่าจะเพิ่ม ยิ่งกว่าตัวที่ เล่นได้เฉพาะ สายพะเนียด หรือว่า สายต่อดินอย่างเดียว นะครับผม หรือว่าอาจารย์ท่านไหนนะครับมีความคิดมีแนวทาง อย่างไร ก็ร่วมแชร์ ร่วมคอมเมนต์มานะครับศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน แบ่งปันความรู้กันนะครับผม จะได้เป็นสังคมที่ เต็มไปด้วยมิตรภาพนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีตลอดมานะครับผมขอบคุณ หลายๆท่านนะครับที่อุตส่าห์ คอมเมนต์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเลี้ยงนกเขาใหญ่การต่อนกเขาใหญ่นะครับผมกับทีมงานนกเขาใหญ่ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม ก็ลองไป พิจารณาดูนะครับเพื่อ จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ให้เรา เริ่มหันมาคิด เปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยง เราลองเปลี่ยน วิธีการนะครับผม เพื่อเราไปเจอบางสถานการณ์ นกในจุดนั้นเราเอาพะเนียดขึ้นไป ต่อ แล้วมัน เข้ามาแล้วมันไม่เหยียบเหมือนกับมันรู้นะครับว่า มีคนต่อบ่อย แล้วรู้ว่า เป็นนกต่อนะครับไม่เข้าเหยียบ แต่เข้าต้น ก็ลองลองเปลี่ยนเป็น ต่อดินนะครับ ถ้าเราต่อดิน ได้ในนกตัวเดียวกันนะครับเราก็ ก็แค่เอามันลงดินนะครับ ในนกตัวนั้นที่เราเอาไปณวันนั้นนะครับ เผื่อ ได้ตัว หรือไม่ก็ถ้า เล่นต่อกิ่งได้ เราก็เอาเขาต่อกิ่งนะครับ ต่อกิ่งนี้ค่อนข้างที่จะ นกก็จะระแวงน้อยหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราทำนกตัวเดียวเล่นได้ทุกสายได้นะครับผมว่าก็น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้นกเขาใหญ่ ที่เราเลี้ยงได้ ฝึกได้นะครับทุกตัวผมว่าฝึกได้อยู่ที่เราให้ความสำคัญให้เวลาเขาแค่ไหนนะครับในในการฝึก สัตว์ทุกอย่าง ถ้าเรา ฝึกมีเวลาฝึก ผมว่าฝึกได้นะครับทุกชนิด นกเขาใหญ่ก็เป็นนกที่ฉลาดนะครับเขาฝึกได้แน่นอน นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกัน ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ